ก่อนจะลุกต้องผ่านการล้ม ก่อนจะคม ต้องผ่านการทื่อ คนจะเก่งต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนจะมีชื่อต้องผ่านงานหนักมาผมเทพสถิตสิทธิรุ่งนักธุรกิจระดับ Ruby Star สวัสดีครับ ปัจจุบัน ทำพียูเต็มตัวเต็มใจเต็มที่เต็ม speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า ผมก็พยายามกำลังพยายามสื่อให้เห็นว่า ถ้าทำเต็มที่ทำเต็มกำลังมันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ผมอยากให้ story ของผมเหล่านี้ณปัจจุบันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนนะครับ ผมเด็กทะเล ไม่เคยเห็นต้นข้าว ไม่เคยไม่เคยรู้จักว่าอ้อยเป็นยังไง ข้าวที่กินยังไม่รู้เลยต้นมันเป็นยังไง นะครับ แต่ผมสำเร็จได้อ่ะเข้าเรื่อง นะครับขอบคุณผู้เปิดโอกาสก่อนเลยนะครับภรรยาผมเองที่หลอกผมเข้าคอร์ส ยู พี ดับเบิลยู ขอบคุณโค้ชน้ำที่ถีบผมตกน้ำวันนั้นนะครับขอบคุณประโยคสะกิดใจของอาจารย์นิรันดร์ ประโยคที่สะกิดใจจริงๆผมยังไม่เคยเห็นใครขายอาหารเสริมในทีละสิบตันยี่สิบตันเหมือนการขายปุ๋ยขอเสียงปรบมือท่านประธานด้วยครับ จุดหักเหครับผมหัวหน้าควบคุมรอพอในเทคโนโลยีลาดกระบัง ไม่เคยคิดนะครับว่าวันหนึ่งมันจะตกงาน พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งเดือนตุลาวันที่ยี่สิบสาม รู้ตัวทีอ้าว เราไม่มีงานทำแล้ว ทำยังไงแล้วทีนี้บวกกับเขาตกงานก่อนแล้วสามเดือนเงินที่เก็บมันล่อยหล่อครับมันล่อยหล่อมันล่อยหล่อมันล่อยหล่ออ่าน้ำท่วม คือ ของที่บ้านมันเสียหาย ก็จังหวะตกงานสองคนทางบ้านก็โทรมา มันไม่มีเงินน่ะ จนวันนั้นแฟนเขาบอกว่า ลองไปพักผ่อนไหมไปเปิดหูเปิดตาดู ผมก็เลยมาที่คอร์สเนี่ยนะครับ ยู พี ดับเบิลยู ที่เดอะพายรีสอร์ทครั้งแรกเลย นั่นคือจุดเปลี่ยนเลยครับ ทำให้ผมศึกษาเรียนรู้นะครับทีนี้ความคิดนิดนึงมันเป็นเส้นบางๆระหว่างความคิดกับความรู้สึกเรา กับจินตนาการเราก็คือ เราเป็นเด็กทะเลเราเคยเห็นแต่น้ำเค็มเราเคยเห็นแต่นาเกลือเราไม่เคยเห็นนาข้าวเราไม่เคยเห็นนาข้าวโพดไม่เคยเห็นไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง กูจะตามใครดี นี่ครับขอเสียงปรบมือให้ลุงเขียวด้วยครับ ผมเป็นคนผมเป็นคนขี้ขอขอติดตามทุกอย่าง ลุงผมขอตามไปทำงานด้วยได้ไหม และอีกคนหนึ่งครับที่ต้องยกย่องเป็นครูครับอ่าน้าชอบครับมีอะไรผมโทรหาน้าชอบอย่างเดียวเลยนะผมชอบท้าน้อง อ่านี่คืออาจารย์ครับหลังจากนั้นลงพื้นที่ครับ ไม่มีคำว่าเส้นแบ่งกั้นหรือเส้นแบ่งเขต นะครับอันนี้วิศวกรถูกไหมครับคุณพ่อเป็นทหาร ผมเด็กตังเกทุกคนไม่มีใครรู้มาก่อน การศึกษาไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะครับสำหรับการทำปุ๋ยหรือทำแร่อยากให้ ข้อมูลตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนครับ ตอนทำงานประจำเนี่ยเชื่อไหมเงินห้าร้อยผมอยู่ได้สองสัปดาห์นะครับ สองสัปดาห์นี้ซึ่งมันลำบากนะผมกินมาม่าอยู่เดือนหนึ่ง กระเพาะจะพังเอาครับ ความฝันของผมเป้าหมายของผมตอนนี้คือ ตอนนี้ผมได้เดือนละสองแสนเดือนละแสนห้าสองแสนห้าสองแสนเจ็ดต่อไปก็เดือนละล้านสองล้านสามล้านอันนั้นคือเป้าหมายในลำดับความคิดในสมองผมที่มันรันต่อไป แต่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นคือผมต้องมีบ้านหลังใหม่ครับ
ไม่ต้องทำให้ดีที่สุด แต่จะทำดีที่สุดในจุดที่ยืน ไอเดียเกษณีอินแปลง สวัสดีค่ะ ค่ะ อดีตนะคะ เป็นพนักงานเย็บผ้าให้กับสายการบินหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนในห้องนี้นะคะ หรือทุกคนในประเทศไทยรู้จักดีแน่นอนนะคะ ก็คือสายการบินไทยนะคะ มันเป็นงานที่มั่นคงมาก พอๆกับอาชีพข้าราชการนะคะ ไม่คิดว่าอาชีพนี้จะ ตกงาน ก็ยังถือว่ายังพออยู่ได้ เพราะมีสามีนะคะ ที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ก็ยังมีอาชีพรองรับนะคะ แต่ว่าผ่านไปไม่นานนะคะ สามเดือน สิ่งที่ทำให้ฉันตกใจมากยิ่งขึ้นก็คือ อาชีพที่สามีทำอยู่เป็นรปภซึ่งเราก็มองว่าเป็นอาชีพเดียวกับเรานี่แหละที่ไม่ตกงานนะคะ เขาต้องการอาอาชีพนี้ทุกที่นะคะ เขาก็ตกงานเช่นเดียวกับเรานะคะ เพราะบริษัทของเขาไม่ต่อสัญญาทำให้เราตกงานโดยปริยายทั้งคู่ค่ะ นี่ทำให้เราเป็นหัวหน้าครอบครัวทั้งคู่แล้ว เงินที่เราเก็บก็สะสมมาล่อยหลอลงเรื่อยๆนะคะทำให้เรารู้สึกว่า ทางบ้านก็มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รายได้ที่เก็บอยู่เนี่ยก็หมดไป
ไปรับผลลัพธ์จากการถูกกระทำ
มอบให้แมนกับเดียนะครับยินดีด้วยวันนี้คุณทำสำเร็จ ขอมอบรถคันนี้ ให้แมนกับเดียไปหาเงินเข้าบ้านร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จเป็นผู้นำที่ดีเป็นต้นแบบของพวกเราทุกคนนะครับมอบให้กับแมนและเดียครับ
มันเป็นของผมแล้ว
ดีใจดีใจ
ผมเคยคิดว่ามันไกลตัว
ดีแล้วลูก
ผมเคยคิดว่ามันไกลตัวผม
คิดว่าจะเป็นจริงได้
ผมจะมุ่งมั่นและทำให้มันหนักกว่านี้อาจารย์ เพื่อครอบครัวและบริษัท แล้วก็สร้างคนข้างล่างอีกต่อไป ผมยืนยัน ลุง
ได้แล้วแมน ไม่จนอีกต่อไปแล้ว
ครั้งครั้งหนึ่ง ผมเคย ผมเคยพูดกับพี่หมอพูดกับอาจารย์พูดกับท่านรองว่า Fortuner ผมไม่ชอบ แต่ที่ผมพูดอย่างนั้น คือมันได้แค่คิดเพราะมันไกลตัวเกินไป แต่วันนี้ มันเป็นของผมแล้ว สู้มันต่อไปทุกคนทุกคนทำได้เหมือนกันผมทำได้ทุกคนต้องทำได้ครับ
เต็มเต็มเต็มเลยครับเต็มเต็ม
ทุกอย่างไม่มีอะไรไกลเกินตัวไม่มีอะไรไกลเกินฝันขอเพียงคุณตั้งมั่นเชื่อมั่นศรัทธาและลงมือทำมันอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ ความสำเร็จ มันรอเราอยู่ขอบคุณพี่น้องชาวพียูทุกคนครับ
นายทำได้ ขั้นต่อไป